คลิปนี้ผมก็จะมาส่อง patch กิลครับ patch กิจกรรมกิลของ CABAL เกาหลีครับ ของ mobile เกาหลี มาเราดูก่อน ดูนี่ใช่ไหมอ่านภาษาไม่ออก นี่อันดับแรกนี่ อะไรนะ โอ้ อันนี้จดหมายอันนี้ตัวแรกดันฟรีครับนี่ตัวนี้ อันนี้ยาเกต WXP อันนี้ โอ้ OXP มาเลย OVL สิ อ๋ออันนี้ OLV ใช่ไหม OVL เอาแล้วแต่เรียกอะไรก็เรียกไป เสียงดังไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เพลงแมปบัดดี้ไอโอ้โหตัวกินลิขสิทธิ์ทันทีเลยโอ้โห ของ CABAL อันนี้ถั่ว200โอ้ถั่ว BXP อันนี้ตัวแรกดันฟรีไม่รู้เอามาทำไมนะ ถ้าใครสายดันก็น่าจะแลกไว้นะมั้งของเกาหลี อันนี้โหเฮ้ย แจกอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย2,000 ล้านเลยใช่ไหม ยาเกตอันนี้เหรียญวอครับเหรียญบริต อันนี้ EXP โอ้ชื่อเสียงค่า Honor Point IG 3แล้วก็ WXP 200ครับ เวล5อันนี้ได้เลยเวล5 2,000 OXP 4,000 2,000 25เป็น10หมื่นโอ้โหหมื่นล้านเลย อันนี้ยาคิอันนี้ทัวร์ WXP กดในวอล เวล6นี้170ขึ้นไปใช้ได้เอาไว้กดตัวเด็กก็ได้มั้งน่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้อะไรวะเฮ้ยอะไรนี่เหรียญอะไรวะ มันเหมือนกับ อันนั้นไหมนะ เฮ้ยเหรียญอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเหรียญบริษัท2เหรียญ เวล7ก็มันเท่าไหร่เวล7เวล8 WXP 7ขวด ไม่ใช่ WT โอโรด7ขวด ยาอะไรก็ไม่รู้ เอามาก็ไม่ได้ใช้เลยจริงๆนี่เอา OXP ดีกว่า หรือไม่โอ้ส่วนมากเรียกเขาตัดหมดแล้วมั้งเขาจะเอาน่าจะเอา2อย่างนี่แหละ อันนี้เอาไว้ตัวเด็กมั้งนี่ หรือไม่ก็ไม่เอาเอาเมริต Water Point 7 ล้าน HP 10,000 โอ้เอา WXP ดีกว่า อันนี้10 ขวด WXP อันนี้เหรียญอะไรอีกโอ้น่าจะเหรียญคล้ายๆกันหรือเปล่า อันนี้มาดีดีเนาะนี่การันตีหรือเปล่านี่ อันนี้การันตีอันนี้ไว้แลก เผื่อว่าอยากได้พวกนี้เอาการ์ดไปดันไปแลกลงดันก็ได้ <laughs> เหรียญอะไรวะเราต้องไปแปลภาษาเอาแล้วเนี่ย ก็13โอ้13ก็ไม่เท่าไหร่13 WP 1,000เลย14 14 15ถึง15เลย ถือว่า15 15ได้ EXP 15 ขวดครับ EXP 170ขึ้นไป น่าทำนะแต่ว่าผมทำไม่ไหว มาสมัครดูเป็นยังไง เอา quest ไม่มาเลยวะทำไมวะ เราต้องออกเกมเข้าใหม่หรือเปล่า โอ้ย ถ้าผมทำก็น่าจะเป็นแบบ ตายเกิดดีกว่า แค่นั้น quest อันนี้เป็นโหมดอะไรไม่รู้นะ เนี่ย เดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้คลิปหน้าหรือเปล่า คลิปไหนไม่รู้ผมก็จะลองแปลดูว่าเป็นอะไรนะ แปลจากเกาหลีเป็นอังกฤษแปลจากอังกฤษเป็นไทยแล้วก็ แปลจากเกาหลีเป็นไทยแล้วก็มาเทียบดูว่ามันเป็นคำไหนเป็นคำไหนบ้าง แล้วผมก็ขอตัวดีกว่า หมดคลิปในการ รีวิวดันกิวกิจกรรมกิวของเกาหลีแต่เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวลืมดูตรงนี้ลืม มันดูยังไงวะ ดูไม่ได้ คิวเรายังไม่มีโอ้ดูอย่างนี้เหรอโอ้ ของเขาสร้อย15กับยาหลบ 8,000 แล้วก็เงิน 2,000 M โอ้โหเยอะมาก ที่หนึ่งนี่เงิน 2,000 M เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ที่สอง 1,500 ที่สาม 1,000 สร้อย15หมด สร้อย15กี่วันนะ ไม่รู้ว่ากี่วันนะ ลดหลั่นลงไป200 200ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ 70M ลืมดูหน้านี้ อันนี้เหรียญอะไรวะ น่าจะเป็นเหรียญใส่ช่องนั่นแหละ คล้ายๆกล่องเทพมั้งเหรียญพวกนี้ อันนี้จะได้ ของพวกนี้จะได้กันทุกคนนะ ว่าอันดับกิวอยู่ที่เท่าไหร่ก็ได้ของตามนี้ไป นี่ตามแถวไป หรือเปล่า เพราะผมไม่ได้เล่นดันกิว อันนี้กล่องอะไรวะกล่องสุ่มเงินโอ้ ตายแล้วเงินเฟ้อจะจัดแน่ๆเซิร์ฟเกาหลี โอเคงั้นผมก็พอละไปดีกว่าไป กิจกรรมกิวมีแค่นี้ของเกาหลี แต่ดีกับของไทยพอสมควรเท่านั้นเลยแหละ เซิร์ฟไทยนี่อย่าเอาเงินกิจกรรมเงินเข้ามาเยอะก็พอพวกเงินนี่ไม่งั้นเงินเฟ้อมันของเกาหลีเรียบร้อยเลยนะ ไป แล้วครับ